4 เคล็ดลับฝึกลูกให้ดูดน้ำได้ โดยไม่สำลักและป้องกันท้องอืดได้ แม่ๆหลายบ้านนะคะ ก็อาจจะเคยเจอปัญหานะคะ เมื่อลูกของเรานะคะ ต้องเปลี่ยนจากการใช้ขวดนมมาเป็นแก้วหัดดื่มนะคะ ก็อาจจะวิตกกังวลว่า เอ๊ะลูกจะดูดได้ไหมหรือว่าดูดไปแล้วจะสำลักหรือเปล่านะคะ วันนี้กุ้งก็เลยมี 4 ข้อนะคะ เป็นเคล็ดลับสั้นๆ มาฝากแม่ๆกันค่ะ เคล็ดลับที่1นะคะ ในการที่จะฝึกลูกนะคะ ดูดน้ำจากหลอดเนี่ยนะคะ แรกๆนะคะ ลูกเราอาจจะไม่ค่อยชินนะคะ คุณแม่ต้องค่อยๆฝึกนะคะ โดยเราเริ่มฝึกจากถ้วยฝึกดูดนะคะ ซึ่งที่กุ้งถืออยู่นะคะ ก็จะเป็นถ้วยฝึกดูดของลิเชลค่ะ ซึ่งกุ้งก็เห็นแม่ๆหลายบ้านนะคะ ใช้ถ้วยฝึกดูดของลิเชลนะคะ ในการที่ให้ลูกดูดน้ำได้จริงนะคะ แล้วก็ป้องกันการสำลักของลูกได้ด้วยค่ะ
วิธีใช้นะคะ เราก็จะใช้ปุ่มกดน้ำนะคะ พอกดลงไปนะคะ น้ำก็จะไหลออกมาแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอกดแล้วเขาดูดนะคะ เขาก็จะเกิดการเรียนรู้นะคะ ก็จะฝึกการดูดได้จนชินค่ะ เคล็ดลับที่2นะคะ เราจะเริ่มใช้ถ้วยฝึกดูดได้เมื่อไหร่นะคะ ก็คือเริ่มใช้เมื่อลูกเราอายุได้ 6 เดือน หรือเมื่อที่ลูกเราเริ่มที่จะทานข้าวหรือว่าอาหารเสริมค่ะ ข้อ3นะคะ คุณแม่อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมไม่ใช้หลอดของผู้ใหญ่ให้ลูกดูดเลยล่ะ จะได้จบทีเดียว หรือว่าให้ลูกกินจากแก้วเลย อันนี้ก็อาจจะทำได้นะคะ แต่ว่ากุ้งก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการที่ให้ลูกดูดจากหลอดของผู้ใหญ่เลยนะคะ อาจจะเสี่ยงทำให้ลูกสำลักจากการที่ดูดแรงๆได้ หรือว่าถ้ากินจากแก้วเลยนะคะ น้องก็อาจจะต้องใช้แรงที่เยอะทำให้เหนื่อยจนไม่อยากที่จะกินจากแก้วค่ะ ข้อที่4นะคะ คุณแม่อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าลูกเราดูดจากหลอดทั่วไปนะคะ มันจะมีอากาศเข้าไปในหลอดนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ลูกเราเนี่ยท้องอืด ทีนี้พอท้องอืดเขาก็จะร้องไห้งอแงนะคะ คุณแม่ก็จะไม่เป็นอันทำอะไรนะคะ ทีนี้เขามีการศึกษานะคะว่าถ้าเราใช้ถ้วยฝึกดูดนะคะ ก็จะลดอากาศที่เข้าไปในหลอดได้นะคะ ซึ่งของลิเชลนี่เขาก็ทำการศึกษามาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากลองเอาไปใช้ดูนะคะ ก็สามารถที่จะกดที่ตะกร้าได้นะคะ ซึ่งกุ้งก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ๆนะคะ ที่กำลังฝึกลูกดูดจากถ้วยฝึกดูดกันอยู่นะคะ ถ้าเกิดลูกคุณแม่นะคะ ฝึกจนชินแล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบดูดได้โดยตรง โดยไม่ต้องกดได้นะคะ อย่างของลิเชลเขาก็มีเป็นแบบว่าแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมาก อันนี้ไม่ต้องกดนะคะ สามารถที่จะให้ลูกเราดูดได้โดยตรงเลยค่ะ ถ้าคุณแม่สนใจก็กดที่ตะกร้าเลยนะคะ